คอลลาเจนช่วยอะไรได้บ้าง 1 ช่วยให้ผิวตึงกระชับ 2 เพิ่มความอ่อนเยาว์ 3 ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น 4 บำรุงเส้นผม 5 บำรุงเล็บ 6 เสริมสร้างความแข็งแรงให้ข้อต่อกระดูกมาดื่มคอลลาเจนกันนะคะ